เยี่ยมมากผมไม่เข้าไป ผมกล่าวไว้ว่าเป็นสมบัติส่วนบุคคลมันไม่ไปดีกว่าผมน่าจะผจญกับเรื่องทั้งหมดอย่างช้าลงนะ
แต่ปีดาที่มันคือคอ
<laughs> มันคือห้องควันตกลง ห้องนี้คงจะเต็มไปด้วยควัน เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้วให้ก้มลงในท่าคลาน
ท่านรอ ไม่เข้าบอก
ทำไมน่ะเหรอเพราะตรงนั้นมีอากาศบริสุทธิ์อยู่ พวกเขามีเวลาห้านาที
ใครโซ่
เข้าไป
คนใจก็
หากล่อง ปิดกุญแจแล้วนำออกมา
ใจ
พวกเขาจะสวมถุงมือป้องกันและหน้ากากช่วยหายใจซึ่งดำมืด
เทไปคนใหม่อ่ะ คนใหม่
พวกเขาจะมองไม่เห็นอะไรเลย
เจ้าเดี๋ยวใจไม่ออกไม่ใช่ใช่ทุกสิ่งนะ เดี๋ยวใจไปเธอเดี๋ยวโทรมาว่าใจมันมี จะกลัวไม่กลัวอะไร แล้วเคยมี ก็ก็ค่ะเดี๋ยวเราลงมาที่มันเป็น จะจะ ให้ไว้สิคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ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  ก็คือ ที่มันเนี่ย เจ้าสีมา เดี๋ยวใจ เบอร์เธอโทรมาเพราะจะมี จะกลัวไม่กลัวไปแล้วคงไม่ได้ก็คง ก็คือพับครับจะจะลงรัก จะลงรักให้มันคือหากอ่ะ
อืมใครโทรมา ฮัลโหลครับ ยังไม่เสร็จเลยเที่ยวเนี้ยนะ ก็อีกประมาณสักสองวันนะเนี่ย ครับครับ
คนใหม่อ่ะ เป็นคนใหม่อ่ะยังไง คนใหม่มา เออ พ่อมันหัก
อืม
พ่อก็
อืม
พ่อหมดหรือยังเนี่ย
อย่างดี กินให้หมดเลย
มึงรักหนูมอง นี่มันพอชอบรักเธอ แม่แม่
เขาก็ไม่ได้เดินบนชายหาดนะเราทำแคทวอล์กอยู่บนหาดทราย แล้วให้ดาราเดิน เห็นสายลมแสงแดดเสียงคลื่นนะครับ นี่คือบรรยากาศซึ่งโรแมนติกมาก แล้วก็นอกเหนือจากที่อินเตอร์คอนจะมีคืน opening คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานี้วันที่ ยี่สิบเก้า จะเป็น closing แล้วก็มี Korea Night ซึ่งตอนนี้ฮิตดาราเกาหลีกันมากมายพระเอกนางเอกจากเรื่องออกโรงก็มานะครับ นอกเหนือจากนั้นเรามีอีกโซนหนึ่งก็คือที่ เซนเทเนียลพาร์คซึ่งเราเพิ่งชมไปเมื่อปีใหม่เป็นการแข่งขันเทนนิสระดับโลกมาแข่งขันกัน ตรงนี้ก็จะเป็นงาน festival ชมชิมช็อป มีทั้งการย้อนยุคฉายภาพยนตร์ไทย ในยุคของยุคเพชรดาราไม่ว่าจะเป็นมนต์รักลูกทุ่งที่ทำมากมาย หรือจะเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่มิตรตกเครื่องบินในสิงคโปร์
เรียกไปสิ อิ่มไหม
แล้วก็
เกมมาอิ่มไหม
นอกเหนือจากนั้นเราจะโชว์การ
อ่ากินข้าวได้แล้วเกสวางก่อนไม่ใช่ไม่ใช่นะหกยาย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 
พากย์ ซึ่งเรื่องใหญ่นะภาพ นี่เป็นการพากย์เสร็จแล้วการใช้แอปทำเอฟเฟกต์โรงแรมตอน
เอ๊ะ
ไม่ทานเลย
นี้แหละเป็นการโชว์ให้เขาเห็น
ไงเดีย
หนังกลางแปลงย้อนยุค
นะ
แล้วก็อีกเวทีก็เป็น
กินนะ
กินข้าวนะคะ
เวทีของดนตรี
ถ้าข้าวไม่หมดชามไม่รัก
ย้อนยุคในยุคของ
เออ
เอฟ ทเวนตี้ เอส ทีโอ
กินขนมไม่รัก
กินข้าว
มิสเตอร์
เลยนะ
กับอันนี้ได้ไหม
บีจีก็จะมาร้องภาพ
ไม่ได้ค่ะอันนั้นมัน
ที่
ต้องกิน
ขนม
นะครับ
กับไข่สิอันนั้นเอาไว้กินทีหลัง
แล้วนอกจากนั้นมีหนังกลางแปลงหัวหิน แล้วก็จะมีโอท็อปห้าดาวอยู่ในโซน
ขอก่อนนั้นวางไว้ก่อนกินนี้ก่อน
อีกโซนหนึ่งโซนที่สามก็คือการฉายภาพยนตร์โชว์
อาเจน
ห้าสิบกว่าเรื่อง
และใช้กับแม่อย่างนี้
ในการฉายโชว์ทุกรอบ
อืม
ในการเก็บรายได้เพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยด้วย
ตักกินเองนะคะ
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโซนที่สี่คือวิทย์หัวหิน
พ่อ
อ่าเอาขนมออกก่อน
ของศูนย์เจ็ด ก็จะเป็นการสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใครอยากจะรู้เรื่องการสร้างภาพยนตร์อย่างไร
อ่าป้อนหนึ่งคำก่อน
ระดับโลกจะมาสัมมนากัน
อ้ำ
โอ้โหทั้งเมือง
ข้าวไข่เจียว
ต้องดูนะ
ครับผม
ค่ะโดยเฉพาะวันปิดเทศกาลเนี่ยนะคะก็จะมีการประกาศรางวัลด้วยใช่ไหมคะให้รางวัลด้วยแล้วก็มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจมากเลยเรื่อง
ครับ award
The Lady เนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามิเชลโยเนี่ย
ครับ มาด้วย
ซึ่งรับบทเป็นององซานซูจีเนี่ยนะคะก็
ครับก็จะมาเดินแคทวอล์ก red carpet
เนี่ย
โอ้โหน่าสนใจ
มา มาดาราฮอลลีวูดก็มาเหมือนกันหลายท่าน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่อืมและที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือหมายความว่าภาพยนตร์ที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยก็แทนที่เรา
นอกเหนือจากดาราไทยด้วยครับ
วันที่เด็กงแงไหมลูก
อาจจะฉายพร้อมกับในบ้านเรานะคะอย่างเช่น Always เนี่ยก็คือยี่สิบหกมกราคม
ครับ ตรงกันวันเดียวกัน
ตรงกันวันเดียวกันเรื่องอื่นอาจจะยังไม่ได้เข้าฉายแต่ว่ามางานนี้
ครับ
มางานนี้มีการฉายโชว์
ได้ชม ค่ะแล้วก็เสียเวลา
ที่เอาดำหรือตัก
เสียดายเพราะคุณแม่ไม่มีเวลาไปนะเขาติดงาน
บาท ค่ะ
คุณแม่เราเสียดายกับคนไทยกรุงเทพไปฉายไม่ได้หรอกครับ
เรา เรา
เออ
เพราะภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เข้าเซ็ตอยู่ยังไม่ได้เข้าโรงเลย
จะข้าวเหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแวะใกล้บ้านผมแล้วก็ยุ่งเลย
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เสียกันแค่หกสิบบาทด้วยแล้วจริงๆเหมือนฟรีนะคะเพราะหกสิบบาทที่เราเสียตังค์เข้าไปดูเนี่ยนะคะก็คือว่าตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผม ทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดเลยทั้งสิ้นแม้กระทั่งค่าไฟก็ไม่คิด
ค่ะโอ้โหนะคะก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมได้ที่หัวหินในวันสุดสัปดาห์นี้
ครับ อืม
ครับผม
นะคะ
เราเล่นมาก
ค่ะ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า
อันนี้มันหายไป
วันแรกไปดู teaser วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เริ่ม red carpet
ค่ะค่ะ
แล้วจากนั้นก็เป็นยี่สิบเก้าก็คือวัน closing วันปิด
อ่าแล้วก็สามารถที่จะดูตารางการฉายภาพยนตร์ได้ในเว็บไซต์หัวหินฟิล์มเฟสดอทคอมได้นะคะ
เปลี่ยนเอง แล้วเองมัน สวย
บางท่านเรียกหา สามร้อยหกสิบ ยู เอส เอ นะฮะ
ค่ะ
มีด้วยนะฮะไม่เคยฉายในเอเชียมาก่อนด้วย
มีด้วยเหมือนกัน ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิทยาครับ เราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมากับตะลุยกองถ่ายนะครับมาชมละครเรื่องรักนี้หัวใจ มีครีบนะครับ
อะไร
Thank you for giving me a chance to be your guide.
หัวใจ มีคีบ
ขาวมั่นแบบนี้ได้ทองทันที
ขายมันเป็นชื่อมันนะ
ซื้อโอโม่พลัสโทรหนึ่งหนึ่งสี่สองพร้อมทำท่าขาวมั่นลุ้นรับทองฟรีผมไปแจกถึงบ้านในโอโม่ท้าโชว์ขาวมั่นแจกทองทั่วไทยหนึ่งร้อยเส้นพลาดไม่ได้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ใหม่สารสกัดมหัศจรรย์จากดอกคามีเลีย
ใส่ปากยัง
น้ำจากธรรมชาติ
อ่ะตั้งตักเองตักเองหาตักกินเอง
ที่ได้รับรางวัล
ค่ะทำไมอ่ะ
ช่วยลดเลือนจุดด่าง
เออเอาตักกินเองคำน้อยๆดิคำน้อยๆเอออ้างกว้างเออน่ะเก่งมาก น้ำอยู่นี่นะ
อยู่สถานีไหนเนี่ย
หลังคลอดใหม่ แฟนจะไม่พาไปไหน อยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่านะ ฟังแล้วเราเสียใจนะคะ ตัดสินใจซื้อโอนามิเลยแค่เดือนเดียว หน้าท้องโงกไปราบเรียบหมดเลย พอตอนนี้พาไปเกือบทุกที่เลย ลดหุ่นทุกชนิดเกือบหนึ่งล้านบาท
มันก็ไม่ได้ผล ครั้งนี้ก็ลองอีกครั้ง
ก็ลองมาเกือบล้านละลองโอนามิอีกสักอย่าง
สองเดือนจากไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ เอ็ม ค่ะ
ทำไมต้องโอนามิคะ ง่ายเหมือนเราใส่เสื้อผ้า หายไป หก โล ขั้นตอนเดียวสวยหมดค่ะ
โอนามิโตมาโต้เก็บเนื้อเน้นๆแบบ เอช ดี สไตล์สวยทุกสัดส่วนอกเอวสะโพกหน้าท้องต้นแขนต้นขาพิเศษโทรสั่งซื้อตอนนี้
เอ้าถึงคิวยัง
จะบ่ายสองอ่ะ
บ่ายสองนะ
ไซส์ไอดอลช้อปปิ้งโทรเลย
สวัสดีค่ะเบเบ้ค่ะ ตอนนี้นะคะเบเบ้ที่เรียนจบใหม่ๆเลยค่ะ ก็เลยมีเวลาให้กับงานแล้วก็ตัวเองมากขึ้นค่ะสำหรับงานนะคะก็ไปถ่ายโฆษณาของ บี เอส พี White Pink บี บี Powder มาค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ลองใช้แป้งของ บี เอส พี White Pink บี บี ดูค่ะผิวหน้าเปล่งประกายอมชมพูด้วย A New White Pink Pearly ดูผิวหน้ากระจ่างใสอมชมพูดูเป็นธรรมชาติมากๆค่ะแถมยังควบคุมความมันได้ดี ไม่ต้องเติมแป้งบ่อยๆอีกด้วย บี เอส พี White Pink บี บี Powder นี่แหละแป้งที่สาวๆทุกคนต้องการ
ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่างลีน่ากับจักรจันทร์
ผมตรงจังทำไมบอลมันแหย่เลย
เปล่าเลย ผมของจักรจันทร์ตรงสวย เพราะเธอใช้ Rejoice Rich Rich in Treatment Essence
ไม่ใช่แค่ตรง แต่ตรงสวยแบบ Rejoice
ผิวไม่ใส รู้ไหมอะไรซ่อนอยู่ สิ่งตกค้างฝังลึกไง Neutrogena Deep Clean Foam ลงลึกกว่า ตรงเข้าขจัด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของสิ่งสกปรกตกค้าง สะอาดหมดจด ไม่มีอะไรซ่อน ผิวเด้ง สุขภาพดีจริง ต้อง Neutrogena ว้าย ผิวแห้งจัง เอ๊ะ ผิวฉันนุ่มละแต่ยังดูคล้ำอยู่เลยอะ ฉันใช้ซิตรามาด้วยนมผึ้งธรรมชาติและวิตามิน บี สาม ให้ผิวคุณดูนุ่มชุ่มชื่นพร้อมทั้งดูกระจ่างใสซิตราส่วนเจี๊ยบอยากให้ผิวดูเรียบเนียนอยู่อย่างนี้ ขวัญไม่หยุดแค่ผิวดีแบบผิวเผินหรอกค่ะ เพราะขวัญต้องการมากกว่านั้น
เอส เค ทู Facial Treatment Essence ช่วยฟื้นฟูผิวให้ดูกระจ่างใสได้ครบทั้ง ห้า มิติด้วยพิเทรา
ไบโอเช็คผิวด้วย เอส เค ทู สิคะ
เชื้อโรคเป็นสาเหตุของโรคติดต่อ มันอาจทำร้ายครอบครัวที่คุณรักได้ เชื้อโรคมาจากไหน บนพื้น เสื้อผ้าที่สกปรก
ขอน้องชีแดง
มันอยู่ไปทั่วรอบๆตัวคุณ เพื่อช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากเชื้อโรค ใช้เดตตอลทุกวันเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ใช้เดตตอลเสมอเมื่อทำความสะอาดพื้น ซักผ้า ทำความสะอาดโต๊ะ ใช้เดตตอลทุกวันเพื่อสุขอนามัยที่ดีของครอบครัว เดตตอลปกป้องมั่นใจทุกวัน
จริงๆก็อยากจะเห็นอะไรที่แบบทำอะไรแบบไม่หล่อไม่หล่อบ้างอะเล่นตลกนะ อะไรที่ผมไม่เคยทำอะไรที่เป็นความหน้าด้านโชว์นี้มีแน่นอนครับ
ดูตอน เดี๋ยวเราเล่นน่ารักน่ารักอ่ะ ให้ดูมันน่ารักอ่ะ
ข้าวเลยค่ะน่ารักอ่ะ สวัสดีครับ
เห็นเวลาเป็นน่า
อ่าโทรศัพท์แปดโมง
น่ารักอะ ไม่ดูมันน่ารักอะ
สี่โมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งอ่า มีสี่โมงครึ่งก็ทุ่มครึ่ง
น่ารักอ่ะ
นั่นก็ไม่ทันแล้ว เหลืออีกหกหกคนนู่นน่ะจองไปอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้ยายจะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองใส่หางเงือกกับละครเรื่อง
มันไม่มีแล้ว <laughs> มันเต็มแล้วครับไม่รู้จะแต่งตอนไหนแล้ว
รักนี้หัวใจมีครีบ โดยละครเรื่องนี้มิวและแหม่มวิชุดาต้องรับบทเป็นนางเงือก
ครับครับ
ดังนั้นก่อนจะมีการถ่ายทำจริง ทีมงานจึงต้องพานักแสดงมาฝึกฝนการว่ายน้ำให้ชำนาญซะก่อน และก่อนลงน้ำนักแสดงก็ต้องทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันแสงแดดที่มาแผดเผา ตายตาย สาบานได้ไหมคะมิวว่าเนี่ยคือการทาครีมกันแดด เอะลักษณะเนี้ยแถวบ้านเจเรียกว่า พอกครีมกันแดดนะคะนะ
อืม
หก
อะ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 
สบาย
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่พอกครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนลงน้ำเล็กๆน้อยๆแอะ
แล้วก็เดิน ไปอยู่ตัว เย็นเย็นน่ารัก น่ารักอะไปดูมันน่ารักอะ
เกินไป
เออเออแต่ละท่า แอะโทษนะคะมิว อันนี้แค่วอร์มลงสระเล่นๆ
พี่มันไม่
หรือกะจะเตรียมแข่งยิมนาสติกทีมชาติกันแน่คะเนี่ย
ไม่อยากกัด เดินเลย ในตอน เวลาเล่นเดินน่ารั
ค
กุ
ณผู้ชมคะ
น่ารักอะ ไม่มันน่ารักอะ
หลังจากทาครีมแล้ววอร์มร่างกายแล้วก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะต้องใส่ชุดนางเงือก
เขานำมาให้เราลูก
และพอใส่ออกมาทุกคนถึงกับต้องร้องว้าวเพราะเหมือนนางเงือกมาก
ให้เจอตัวนี้ เวลาเล่นน่
โอ้นี่ไงที่ว่าอะไร
จริง
า
มีมีคีบมีคีบเลย
น่ารักอะไม่มันน่ารักอะ แล้วก็เดินเล่น เห็นเดินตอนเย็นเวลาเล่น คอยแบบ น่ารักอะ แค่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 แต่แต่ลงรักที่มันตึกตึก
แสดงให้เห็นแล้วว่าหนูหายใจทางเหงือกไม่ได้
ตักตักตัก
แอะ
ตัก
คือเหมือนมาก
ตักตักไม่ตาคือไม่ตักตา
แต่ก็รัดมากเหมือนกัน
ตัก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 
เออเออ
ตัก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 
กว่าจะถ่ายเสร็จ จะขาดอากาศหายใจกันก่อนหรือเปล่าคะเนี่ย
โคคาคา โคโค จะเธอน่าหลอกบอเลยค่ะกันนะดี
คุณผู้ชมคะ
ไทยจะทนไว้รอปะ
หลังจากที่เห็นแล้วว่าเสื้อก็รัดคอ
ให้ ใจ
แถมใส่หางทำให้เดินลำบาก
ใจ พัฒนาสุด
ทีมงานจึงต้องประกบกันแบบชนิดคนต่อคนเพื่อดูแลนักแสดงเป็นพิเศษ
ตา sorry ไอ้แฟนใช่ไหม แบบ น่ารักอ่ะ คือคือคักคักใจแล้วกันลงนะ นี่ ก็คือคักคัก คักแค่แค่ แล้วเธอน่ะเราบาดิกากันนาดีค่ะ ทนไว้หรอ แม่ทำไมโต๊ะก่อน ตัวนี้ใครสั่งครับ ใครสั่งไม่ใช่หรอครับ นี่ครับ
ใหญ่เหรอ
แล้วเธอน่ะหลอกบาดิกา กันไหนกันเธอจะ
รอรอใครไหมเนี่ย
ไม่ตัวที่ใส่เอง
ทนไว้หรอบา
อะไรอ่ะ
ใครคิดใหญ่สัตว์พัฒนาเสจ
นี่หลายกล่องใช่ป่ะ
ซอ
อ่ามาเลยมา
ซอย แฟนไม่ใช่
ว่ายไม่จม
ใหญ่ ใส่เธอทัน
ตูดกันโดนเหรอ
มันยังไม่หายเบย
เจ็ดอ่า
ซอซอรี่ แค่นี้ใช่ไหม จนเต่าเหนื่อย เต่าเหนื่อยแต่ แต่เต่าเต่าเหนื่อย เต่าเหนื่อยเต่าเต่าเหนื่อย
คอยใส่คอยเราใส่
แล้วเธอน่ะเราไป
ชิมิชิมิรับประทานข้าวได้แล้วนะฮะตัวเองฮะงำงำฮะอืม แล้วจะโตเป็นสาวเข้าได้ไหมเนี่ยกินข้าวน้อยจริงเลยปิ๊บปิ๊บ ปึ๊บ